สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรายังอยู่ที่เรื่องกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการถอดความหมายของคำประพันธ์ เอาดูที่บทแรกนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังก่อน เที่ยวเล่นเป็นเกษมสุข แสนสิ่งสนุก ปลุกใจหวัง เร่ร่ายผายผาดผัง หัวริกรื่นชื่นชมไพร สุขเกษมเปรมหน้าเหลือบลืมหลัง แสนสนุกปลุกใจหวังวิ่งรี่ เดินร่ายผายผันยังชายป่า หัวร่อรื่นชื่นชี้ สองนิ้วชวนแล อ้าว จากที่อ่านเราคิดว่าเขากำลังทำอะไรคะ เขากำลังเที่ยวเล่นใช่ไหม ก็คือกำลังเดินทาง เดินทางไปในป่า ต้องการจะบอกว่าการเดินทางครั้งนี้ ฉัน อะไรคะ เกษมสุข แปลว่าฉันมีความสุข แสนสิ่งสนุกปลุกใจหวังก็คือ ฉันสนุกสนานเหลือเกินในการเดินป่าครั้งนี้ เร่ร่ายผายผาดผัง ผาดผังตัวนี้นะคะ แปลว่าเร่งรีบรวดเร็ว เร่ร่ายผายผาดผังก็คือเดินทางอย่างเร่งรีบ หัวริกรื่นชื่นชมไพร ก็มีความสนุกสนานในการเที่ยวชมป่า เห็นไหมคะ ชมไพร อ้าว มาต่อที่โคลงสี่สุภาพนะคะ สุขเกษม สุขเกษม เห็นไหมคะ สุขเกษมกับเกษม ก็คือมีความสุข เปรมหน้าเหลือบลืมหลัง สุขเกษมที่ได้เดินทาง แสนสนุกปลุกใจหวังวิ่งรี่ อ้าว ดูรี่ รี่ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะ เร็วรี่ เช่นคำว่าเร็วรี่ แต่ที่ต้องเขียนรี่อย่างนี้ก็เพื่อต้องการให้มีเสียงของไม้โท ซึ่งเป็นการบังคับในการแต่ง แสนสนุกปลุกใจหวังวิ่งรี่ก็คือ แสนสนุกสนานในการวิ่งเล่นในป่า เดินร่ายผายผันยังชายป่า ก็คือเดินทางอย่างเร่งรีบไปยังที่ไหนคะ ไปยังชายป่าใช่ไหม หัวร่อรื่นชื่นชี้ สองนิ้วชวนแลก็คือ หัวร่อกระซิกกันอย่างสดชื่น สองนิ้วชวนแลก็คือชี้ สองนิ้วก็คือชี้ให้กันดูธรรมชาติที่ต่างๆ อ้าว ต่อไปบทที่สองนะคะ บทที่สอง เลียงผาอยู่ภูเขา หนวดพรายเพลา เขาแปล้ปลาย รูปร่างอย่างแพะไม้ ขนเหม็นสาบหยาบเหมือนกัน เขาพูดถึงสัตว์ชนิดไหนคะ เขาพูดถึง เลียงผาใช่ไหมคะเลียงผาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ภูเขา หนวดพรายเพลาเขาแป้ปลายพูดถึงลักษณะของเลียงผาก็คือหนวดกับ เขาหนวดพรายเพลาก็คือหนวดยาวเขาแป้ปลายเขาก็ยาวเหมือนกัน รูปร่างอย่างแพะไหมบ่งบอกให้เห็นลักษณะคล้ายกับสัตว์อีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือ แพะใช่ไหมลักษณะเลียงผาคล้ายกับแพะ คล้ายกันทั้งหนวดทั้งเขารวมถึงมีอะไร ขนที่เหม็นสาบและก็ หยาบเหมือนกันก็คือเลียงผาที่อยู่บนภูเขา มีหนวดและเขาที่ยาว รูปร่างก็คล้ายกับแพะ ซึ่งมีขนที่เหม็นสาบและหยาบคล้ายๆกัน อ้าวมาดูโคลงสี่สุภาพนะคะเลียงผาอยู่ข้างพื้นภูเขา ก็คือเลียงผาเห็นไหมเลียงผาเหมือนกันเลยสองอันนี้ เลียงผาอยู่ที่ภูเขา หนวดผู้ดูเพลาเขา ปล่ท้ายก็คือ หนวดผู้ก็คือหนวดยาว และก็เขา ไปท้ายก็คือยาวยาวมาก จนถึงก้นใช่ไหมคะ รูปร่างอย่างแพะเอา รูปร่างคล้ายกับแพะ เอามาเปรียบกับแพะได้เลยเห็นไหมมาเปรียบคำว่ามาเปรียบก็คือให้เอาเลียงผากับแพะรูปร่างคล้ายเหมือนแพะ ขนเหม็นสาบหยาบร้ายก็คือลักษณะขนที่เหม็น เหม็นยังไงเหม็นสาบใช่ไหมและก็หยาบ กลิ่นกล้าเหมือนกันก็คือมีกลิ่นที่เหม็นสาบเหมือนกันทั้งแพะและก็แกะ อ้าวนักเรียนศึกษาวิธีการถอดคำประพันธ์นี้ดีๆนะคะเพราะว่า ครูจะให้นักเรียนฝึกถอดคำประพันธ์ในคาบเรียนสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ